สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเออตีก็แต่งตัวสวยแล้วนะคะ สวยแล้วใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้แบบแบบแบบแต่งแบบหมอลำนะคะนางเอกหมอลำจะไปร้องเพลงนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะแล้วตีก็ดื่มอ่านี่คอลลาเจนนะคะคอลลาเจนตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีสารสกัดนะคะจากอ่าปลาทะเลนะคะ ปลาทะเลน้ำลึกนะคะ น้ำลึกมากๆเลยนะคะ สารสกัดสาร สารสกัดจากเบอร์รี่นะคะเออกลูตาไทโอนวิตามินซีวิตามินอีนะคะเออสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็เมล็ดองุ่นเปลือกสนนะคะ คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะอ่าตีก็ผสมใส่น้ำเย็นเลยนะคะ ตัวนี้ละลายง่ายกินง่ายหวานหอมอร่อยนะคะ ไม่คาวด้วยนะคะเออตัวนี้บอกไว้เลยว่าดื่มเข้าไปแล้วทำให้เรารู้สึกผิวพรรณนะคะ ผิวพรรณหน้าตาจะออร่าขึ้นเลยนะคะ นี่แค่แก้วนี้นะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง แก้วก็ได้นะคะเออตัวนี้กินง่ายนะคะ กินง่ายดื่มง่ายนะคะ ใครที่แบบชอบผสมกับน้ำเย็นก็ได้นะคะ แต่นัตตี้เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยดื่มน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าจะเป็นคนที่ชอบน้ำอุ่นมากกว่านะคะ แต่ว่านี่เราก็ผสมน้ำธรรมดานะคะ น้ำธรรมดาแล้วก็ละลายแบบนี้เราก็สามารถดื่มได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้กินง่ายนะคะทำให้ผิวสดใสออร่าเปล่งปลั่งนะคะจากอายุ สี่สิบ แล้วนะคะ สี่สิบ แล้วนะคะ หน้าตาคือธรรมชาติทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ศัลยกรรมแล้วก็ไม่ได้ไปฉีดโบทงโบท็อกอะไรนะคะ เพราะว่า เออทุกคนก็จะถามว่าไปทำอะไรมาใช่ไหมคะ หน้าทำไมดูเด้งดูเด็กขึ้นใช่ไหมคะเออ อายุ สี่สิบ แล้วไม่ได้สำคัญนะคะ อายุเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญนะคะ ขอให้เราดูแลนะคะ ดูแลผิวพรรณผิวหน้าของเราให้สดใสออร่าอยู่ตลอดนั่นก็คือ การบำรุงนะคะ บำรุงเรื่องผิวคือเราต้องดื่มด้วย เราต้องถ้ามีอะไรดีๆ เราก็ดื่มเข้าไปเถอะค่ะนะคะ เพื่อสุขภาพผิวของเรา เพราะเราอยากไม่อยากแก่นะคะ เราไม่อยากแก่ เราอยากทำให้ผิวเราสวยสดใสนะคะ ดูเด็กอยู่ตลอดเวลานะคะ อายุมากไม่สำคัญนะคะ ถ้าใครที่อยากดูแลเรื่องผิวพรรณนะคะ เรื่องริ้วรอย เรื่อง กระฝ้า ผิวขาวนะคะ ก็คือทำให้ผิวเนียนขึ้นเด้งขึ้นแน่นอนนะคะ แค่แก้วนี้แก้วเดียวเท่านั้นเองนะคะ ดื่มทุกวันนะคะหรือก่อนนอนก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากผิวสวยผิวใสแบบนัตตี้นะคะ อย่าลืมทักมานะคะ ทักมาคุยกันได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ คือกล่องนี้นะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาคุยกันได้เลยจ้า